อายุต่ำกว่ายี่สิบท้องแล้ว ใช่ไหมทั้งปริมาณทั้งคุณภาพก็ไม่ได้เรื่องทั้งนั้น ความเป็นครอบครัวมันก็กระทบไปเรื่องของพมเรื่อง
เป้าหมายในระดับประเทศอยู่ไม่เกิน หนึ่งจุดสาม นะคะในส่วนของจังหวัดสระแก้วนะคะปีนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะคะก็ลดลงนะคะจากปีที่ผ่านมาช่วง สิบถึงสิบสี่ ปีเนี่ยสูงขึ้นนะคะ หมายเนี่ยในระดับประเทศละร้อยละแปดสิบแต่ของเราอ่ะได้ได้ไม่ถึงนะคะก็ ของเราจะนะคะในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ กำเนิดนะคะก็จะเป็นอำเภอคลองหาดนะคะก็งานที่ทำให้เด็กเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องของการ
ฝังอะไรนะ
ได้ค่อนข้างดี ฝังยาคุมกำเนิดที่แขนค่ะ
ฝังที่ไหน เหรอ
ใช่ค่ะฝัง
ตั้งครรภ์ทั้งหมดนะคะในในส่วนของจังหวัดสระแก้วนะคะ
ของ อะไรอีกใช่ไหมถึงแม้กระทรวงศึกษาจะให้ท้องแล้วเรียนได้ก็ตาม
ก็คงต้องไปทำแบบฟอร์มแล้วก็ลงลงไปเก็บ
ที่มีอัตราการคลอดในวัยรุ่นเนี่ยสูงที่สุดของประเทศ แต่ว่าจริงๆแล้วเขายังต้องเป็นนักเรียนอยู่แต่ออกมาด้วยเหตุผลอันใดก็ตามนะคะเป็นสามระดับนะคะก็คือนโยบายในเริ่มต้นจากอย่างที่บอกคือวัยรุ่นถ้าเกิดเขามีความต้องเหมาะสมเพราะฉะนั้นจุดแรกที่มีก็คือควรจะมีหน่วยรับเรื่องร้องเรียนนะคะซึ่งหน่วย
แต่ท่านวัฒนธรรมก็อาจจะทำในบทบทบาทของการส่ง ซึ่งเดี๋ยวจะทำหนังสือจากผู้ว่าลงไปเลย ว่าให้ศูนย์นั้นไปช่วยเหลืออะไรบ้าง รับช่วยทำเพราะเรามีทีมตรงนี้อยู่ แต่ก็การป้องกันแก้ไขปัญหาวัยรุ่นตั้งครรภ์ก็จะต้องช่วยกันประมาณนี้ แต่ก็คือจะซึ่งทุกคนคงต้องใช้งบของฟังก์ชัน
ใช่ไหมแต่สิ่งสำคัญที่ผมมองไป
หมายเนี่ยในระดับประเทศละร้อยละแปดสิบแต่ของเราอ่ะได้ได้ไม่ถึงนะคะก็